อ้าว
นี่
เฮ้ยโอ้แรงมาก
มาแล้ว
แรงมากครับ
มาแล้วแปดสิบบาทนี่ตามหาอยู่
กิโลละแปดสิบไม่มีจริงนะครับ
เอาใจน้องเหรอ
นี่ เออเห็นน้องอยากกินก็จัดมาให้หน่อย
เฮ้ย แช่เย็นด้วย
แช่เย็นมาด้วยจัดให้น้องพุทธจัดให้น้องพุทธนะ
ขอบคุณมากฮะ ขอบคุณมากโลเท่าไหร่ฮะ
อะไรนะร้อยแปดสิบครับ
โลเท่าไหร่ฮะ
จะจัดให้น้องจัดให้น้องเออเห็นเมื่อวานตามหาร้อยหาแปดสิบบาทไม่เจอ
โอ้
พี่เอามานั่งผมเดี๋ยวผมจะบอกเพจแล้วเพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนโดนหลอกแป้งมั่นใจแล้วแหละว่าโดนหลอกนะครับคือจากระยะเวลาในการส่ง
ฮะ เดี๋ยวนะมึงเราพูดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วคือโดนหลอกแล้วค่ะถ้าเขาบล็อกเรา
เออ คือผมก็ให้โอกาสเขาไงเผื่อว่าเขาใช้ระยะเวลาในการส่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
อยากจะให้โอกาส
ครับผม
ฮะแต่ปรากฏว่าคือเมื่อวานอ่ะผมเอาเอา
เขาบล็อก
Facebook อีกอันหนึ่ง
อ่า
ที่ยังไม่โดนบล็อกเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
ไปทักเขา
เข้าไปเข้ายังไม่ยังไม่ทักเข้าไปดู
อ๋อ
อ่า
ก็ยังมีการโพสต์ขายมีการเอ่อโพสต์ว่านี่นะเอ่อเขาเรียกอะไรนะเลข
เออ พี่พุทธต้อง
tracking ใช่ไหม
พี่พุทธต้องประจานนะ
นี่ไงก็จะมาบอกเพจเลยแล้วกันนะฮะ
อ่าฮะ
ทุเรียนคิง
อ่า
นะครับแล้วก็มีภาษาไทยทุเรียนพรีเมียม
ครับ
วิเหมือน
อืม
นะครับ
เหมือนเหมือนดังด้วยนะเนี่ย
โปรโมชั่นหมอนทองโลละแปดสิบห้าบาทสิบโลส่งฟรีจ้าสนใจทักแชทได้เลย
อ่า อ่าฮะ
เราก็ส่งไป <laughs> สนใจหมอนทองครับ โลละแปดสิบห้าใช่ป่ะครับ
สนใจเกือบยี่สิบโล
ตอบอย่างไวรับไหมครับคุณลูกค้า
นี่ฮะ
รับครับอันนี้ตัดแบบแก่จัดเลยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่ากลัวทุเรียนอ่อน
อ่า
ใช่ค่ะ
ลูก นี่นี่อันนี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้แหละ
แล้วเขาบอกว่าลูกค้าที่สั่งรอบดึกรอรอบของในกูเมนเลย
ทุเรียนเนื้ออ่อนจืดสินค้ามีปัญหาทางเรายินดีรับเคลมทั้งหมดแล้วเอาสักยี่สิบโลครับ
เอาเรียบร้อยยี่สิบโล
ยี่สิบโล ยี่สิบโลได้ประมาณกี่ลูก
อ่า
อ๋อยี่สิบโลได้ประมาณแปดลูกค่ะรับยี่สิบโลใช่ไหมคะ
อ่า นี่
ลดให้จ้า
เป็นตุเป็นตา
มีลดให้กูอีก มีลดให้กูอีก
เรียบร้อย
ยี่สิบโลเนี่ยนะโลละแปดสิบก็อยู่ที่พันเจ็ดใช่ไหม
อ่าใช่
ลดให้จ้า
เออลดให้นะเหลือพันหก
เหลือพันหกร้อยบาทถ้วนนะคะ
นี่ ลดไปร้อย
ขอบคุณครับ
ครับ
ทำไมสวนพี่ขายถูกจัง
อ่าอ่า
มีความสงสัย
อ่าฮะ
เป็นราคาโปรค่ะคุณลูกค้า
นี่
หมดโปร
ว่าแต่เพจเพจนั้นน่าเชื่อถือนะ
น่าเชื่อถือ
เนาะ
หมดโปรขายร้อยห้าสิบเหมือนเดิมค่ะ
เอ อเรียบร้อย
ดีเจพุฒเป็นไง
โอนตังค์สิครับ
โอนตัง ส่งที่อยู่อะไรเสร็จรับยอดค่ะตอนนี้ทางร้านเปลี่ยนรอบเวลาจัดส่งเป็นวันละรอบนะคะเนื่องจากว่าออเดอร์เยอะ
เออ
จัดส่งรอบเย็นวันนี้แจ้งเลขวัสดุวันพรุ่งนี้
อ่าฮะ
ก็คือประมาณสัก สามสี่ วันที่แล้ว
น่าจะได้ของนะ
คือถ้าส่งเนี่ยคือของน่าจะต้องมาแล้ว
อ่าฮะฮะ
เราเข้าไปดูเฮ้ยไม่เห็นมีชื่อเราเลยวะ เราก็เลยส่งไปถามส่งหรือยังครับพอดีไม่เห็นชื่อครับที่โพสต์หน้าหน้าเพจ
อ่า อ่า อ่าฮะ
<laughs> หลังจากนั้น
<laughs> ไม่คุยเลย
หลังจากนั้น
คุยคนเดียว
บล็อกกูแล้วบล็อกกูแล้ว
ฉันเม้นนะฉันเม้นเลย
เออ
บล็อกกูแล้ว
นี่กูจะเม้นแล้วนะ
นะครับ
เนี่ยมันตูเมนว่าอะไร
กูจะเม้นแล้วนะกูเม้นยาวเลย
อ่า
บอกว่าตอนนี้ผมดีเจนี่บอกผมดีเจมะตูมนะครับนี่เลย
อ่า
ทางรายการแฉข่าวเช้ากำลังพูดถึงเพจคุณอยู่นะครับเพราะว่าดีเจของเราสั่งหมอนทองไปยี่สิบกิโล
เออ
โอนเงินปุ๊บ บล็อกปั๊บ
อ่า
เข้าข่ายมิจฉาชีพนะครับบล็อกได้บล็อกไปมาดูซิว่าระหว่างเพจกับคลื่นวิทยุเราอะไรมันจะแน่กว่ากันนี่
อ๋อ เป็นไงล่ะ
มากองพี่กู
ทุเรียนคิง
เออ
ทำให้กูต้องมาดมทุเรียนตอนเช้า
อันนี้ อันนี้นะครับทุกคนเผื่อว่าใครที่เคยโดนหลอกนะฮะอันนี้ก็ก็เราเราก็อยากจะเตือนภัยนะครับเพราะว่าเราอะโดนไปพันหกใช่ไหม
ฮะ อืม
แต่ว่าถ้าพันหกเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีคนโดนหลอกสักหนึ่งพันคนเหมือนเราเงี้ยคนชอบกินทุเรียนอะเวลาแบบเห็นเนื้อเหลืองๆปุ๊บแล้วมันหืม
ครับ อ่าฮะ โอ้โหมันมันมันเรากระชากใจเรานะ
มันมือไม้สั่นน่ะ
อ่ามือไม้สั่นเนี่ย
แล้วบวกกับมีโปรยี่สิบโลพันเจ็ด
อ่า เขาบอกพี่พี่พุทธ
ลดให้กับคุณลูกค้าราคาโปรเฉพาะช่วงนี้
พี่ อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวหมดโปรนี้ขายราคาปกติเหมือนตลาดทั่วไป
เรียบร้อย
นะฝากเตือนภัยคือถ้าเกิดว่าโดนหลอกสักพันคนนะครับถ้าคิดเป็นมูลค่านะฮะคูณพันหกร้อยคูณพันก็
อ่าฮะ อ่าฮะเหมือนล้านหก
หนึ่ง ละหนึ่งล้านหกแสนบาท
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นมูลค่าที่เยอะมากนะ
เยอะกินตังค์เพื่อน
ย้ำอีกครั้งนะครับดูเรียนคิงทุเรียนพรีเมียม
ภาษาอังกฤษภาษาไทย
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเป็นดูเรียนคิง
อืม
ภาษาไทยเป็นทุเรียนพรีเมียม
โอเค
ครับ
นะฮะ
นะครับตรงสื่อสีเขียวเนาะ
ใช่แล้วก็มีการโพสต์รูปว่าจะส่งของมีการส่งคืนน่าเชื่อถือมาก
อ่าฮะ
อืม
แต่มีคนโดนโกงไปหลายแบบเยอะมากแล้วพี่พุทธก็เป็นหนึ่งคนที่โดนโกง
ครับ
อืม
แล้วเราก็รู้ด้วยว่าเขาก็รู้ตัวว่าเขาอะกำลังโดนแฉอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแฟนๆข่าวเช้าฟังอยู่เงี้ยถ้าไม่อยากโดนเขาบล็อกก็ไม่ต้องเม้น
อ่าฮะ
<laughs>
แต่ถ้าอยากเรียกร้องความยุติธรรมให้กับพี่พุทธ
อ่าฮะ
ไปเม้นสิฮะ
ไป
แค้นมากถึงขนาดผมอะสมัคร
แค่น่ะ
Facebook หลุมอะ
เออ
เพื่อที่เข้าไปดูว่า
ว่าเขายังขายอยู่ไหม
<laughs> โห
ว่าเขายังขายอยู่ไหม
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่า
ฟีลเหมือนแฟนเก่าเนาะบอกเลิก
เออ
เพราะว่าเพราะว่าเฟซผมโดนบล็อกไงผม
กันแล้ว
search หาแล้วไม่ขึ้น
เออ สมัครใหม่
สมัครใหม่แอคหลุม
อยากเข้าไปดู
อยากเข้าไปดูยังโพสต์ขาย
แล้วพี่คิดว่าตุมโดนบล็อกยัง
อ่า
ลองดูดิลองดูดิ
เขาตื่นยังเขาตื่นมาบอกยังอ่ะ
ไปแล้ว
ไอ้ยะ
ไปอ่ะไปแล้ว
โดนแล้วจ้า
มาตุมโดนบล็อกแล้วนะครับ
ไอ้มาก
ไวมากน่าแสดงว่าเพจเนี้ยเป็นไปได้สูงมากเลยก็คือมิจฉาชีพที่เปิดเพจทุเรียนมาเพื่อล่อลูกค้าแต่จริงๆอะไม่มี
เออ
ไม่มีทุเรียน
ของ และมีแต่โอเปอเรเตอร์นั่งอยู่หลายจอเลยที่เป็นแอดมินขอเลขบัญชีหน่อยสิ
แล้วเป็นมานะ
เออนี่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วอ่านะ
นี่นี่นี่
ฉฉันปิดร้านจับโจรมาแล้วฉันมีภูมิระดับหนึ่ง
ฮะ อ๋อนี่คือมีอะไรใหม่แล้ว
นี่นี่
ในเรื่องนี้
มีเบใหม่แล้ว
มีชื่อด้วยนี่นี่
อ่านี่มาแล้ว
ได้แล้ว
กูนะขอโทษนะคุณผู้ฟังผมนะรอดจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์รอดจากทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า
สุดท้ายตายเพราะทุเรียน
แม่ กลัวทุเรียนมันนึกว่าจะจบ อ่า
เออ
ปิดเพจแล้วนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้นะครับมะตุมเอาเลขที่บัญชีของที่พี่พุทธโอนเงินเพจทุเรียนไปก็คือ เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม ธนชาติชื่อว่านายอาทิตย์จิตหลังนะครับ
อ่า ครับ
เป็น blacklister ผู้ขายที่ควรระวังนะครับ
เอาล่ะฮะ
มีนะครับเพราะฉะนั้นการบ้านของคุณในอนาคตคือและแฟนๆที่ฟังอยู่ดูเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ
ฮะ
สำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะราคาสินค้ามันถูก
อืม
จนน่าสงสัยหรือมัน
เกินจริงอะนะ
เกินจริงไปเนี่ย
อืม
ให้เอาเลขที่บัญชีและชื่อผู้รับโอนยอดเขาจะส่งเลขที่บัญชี
เออเออ
อ่า
กับชื่อนามสกุลมาถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถูกต้อง
คุณแค่ search ว่าอาทิตย์จิตหลังเลยครับ
อ๋อ
เข้า ดับเบิลยู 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 ดอท แบล็คลิสต์ Seller
โอเค
Seller ก็ที่แปลว่านักขายอะ
นักขายอ่ะ
อ่าฮะ
แบ็คลิสต์ก็คือนักขายที่แบ็คลิสต์ทั้งหลายอะ
อ่า
อ่าโอเค
ต่อไปจะได้รู้ว่า
นะครับ เป็นประโยชน์
ก่อนโอนลองเข้าไปเช็คดูก่อนว่าติดแบ็คลิสต์ไหม
ครับอ่าฮะ
ใช่ เราเห็นกับของถูก
อืม
เราจะเห็นกับของถูก ส่วนใหญ่คนที่โดนหลอกเราจะเห็นกับของถูกเพราะว่าพวกนี้มันเอาโปรโมชั่นที่แบบโคตรโคตรคุ้มมาหลอกเรา
มาล่อเรา
อ่า
มาล่อเรา
มาล่อด้วยราคาพุทธกระโดดด้วยราคาเนี่ย
ใช่
โดนด้วยราคา
ของเนี่ยก่อนจะโอนไปหาใคร
อ่า
เช็คให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งเงินกูเนี่ยทำงานลำบากตาบตามตื่นแต่เช้ามาเนี่ยกว่าจะได้มึงรู้ป่ะโอนไปเนี่ยพันหกอ่ะกูจัดรายการกี่ชั่วโมง
โห
อีกความน่าเชื่อถือหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะคือเมื่อวานผมสร้างแอคหลุมแล้วผมเข้าไปดูในเพจคือในตอนที่
อ่า
เนี่ยทีเงี้ยฉลาดใช่
มันยิง มันมันยิงเพิ่งเพิ่งฉลาดไอตอนที่มันยิง ad อะไอภาพที่มันใช้โฆษณาและคอมเมนต์อะมันมีคอมเมนต์เกือบประมาณ
อ่า เออ
สามพัน นะ
อ่า
ที่มีคนสนใจราคาโปรโมชั่นเนี้ยแต่เมื่อวานอะผมเอาแอคหลุมเข้าไปดูอะปรากฏว่าไอ
อ่าฮะ
ไอภาพนั้นอะกับคอมเมนต์ประมาณแบบ สองพัน กับ สามพันอะ
อืม
มันไม่มีที่หน้าเพจแล้วเว้ย
อ๋อเหรอ
มันหายไป
โอ้มากอ่ะ
แล้วเวลาการที่มีคนเมนต์เยอะๆอะ
อืม
มันก็ยิ่งสร้างความน่าเชื่อถือไงว่าแบบโอ้ยโหมีคนสั่งเพียบเลย
อ่าใช่ ชัวร์อันนี้หน้าของจริงแต่เรียบร้อย
ครับ
เขามีอีกบัญชีหนึ่งนะ
อ๋อเหรอ
นี่คือเพจเดียวกับพี่พุทธอ่ะเดี๋ยวต่อแป๊บหนึ่ง
อ่า อ่าฮะ
นี่คือเพจเดียวกับพี่พุทธทุเรียน
ยาวเลยยาวเลย
ทุเรียนคิงทุเรียนพรีเมียมแต่เขาใช้เลขบัญชีคนใหม่แล้วแต่เป็นธนาคารเดียวกันนะครับ
อ๋อ
ขอเช็คแป๊บหนึ่งว่าอยู่ใน
แต่ใช้
Blacklister ไหม
ใช้ชื่อคนรับคนใหม่
ใช่เป็นผู้หญิงแล้ว
โอ้โหสุดยอด
คือกูบอกเลยนะกูทำเรื่องนี้ได้ทั้งวันเลยมึงมาเลย
เออ <laughs> เออดูดูมันตูมชอบอ่ะ
ไม่พี่ตูนรู้สึกว่าคนเราทำมาหากินสุจริตอะ
เออ
ทำไมถึงต้องมาโดนพวกมิจฉาชีพเอาเงินเราไปง่ายๆมึงหลอกคนว่าจะได้กินทุเรียนมันบาปมากด้วยกูอยากกินนะเราไม่ได้กินน่ะ
ต้องมา เสียเงินแล้วไม่ได้ของด้วยไง
อีเลว
ใช่
มันชั่วจริงๆนะเว้ย
สืบเลยน้องตามชื่ออะไรเขาชื่ออะไรสืบเลย
ได้ครับบอส
เออนะฮะ
ไม่รู้จักกันอีกแล้วนะ
มัน
อืม
ทุเรียนออนไลน์เราจบกันแค่นี้
จบกันแค่นี้
จบกันแค่นี้เป็นไงฮะแบ็คลิสต์
ฮะ
เดี๋ยวเจอกูคนเนี้ย ตั้งใจเปิดบัญชีมาเพื่อหลอกให้คนโอนเลยนะเดนางสาวปฐมวรรณคนเนี้ยเขามีบัญชีที่โอนทุเรียนเนี่ยจากธนาคารหนึ่งแต่ใน Blacklister เขาโดนแฉว่าเขาโกงเงินเนี่ยอยู่อีกธนาคารหนึ่งนั่นแสดงว่าตัวเขาเองมีคดีที่เกี่ยวกับการ
อืม
Blacklister เนี่ยกับบัญชีมาแล้วสองบัญชีไง
อ๋อสองธนาคาร
อ่าฮะ
สองธนาคารแล้วไงแต่เป็นชื่อคนคนเดียวกันแสดงว่าตั้งใจแล้วไม่ได้โดนหลอกแล้ว
อ๋อ อ่าฮะ โอเคอันนี้เปิดเปิดใหม่เพื่อให้คนโอนเข้ามานะครับ
ใช่ต้องระวังกันด้วยนะครับ
ระวังด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะฮะ
ครับ
ว่า
save ทุเรียนพี่พุทธนะครับนะ
คุณเอาชื่อนามสกุลเข้า Google ไปเลย
อ่า
และถ้าเกิดร้านไหนอ่ะมันชอบ
อืม
ส่งแค่เลข กับธนาคารแต่ไม่ยอมส่งชื่อจริงนามสกุลจริงมา
อันนี้ระวังนะ
เราก็เอาเลขที่บัญชีนั้นน่ะเข้าแอปโอนแ
สันนิษฐานได้เลย
อืม
ต่ยังไม่กดโอนดิ
อ่า
เพราะมันจะขึ้นชื่อก่อนโอน
อ๋
อ่า
และเอาชื่อนั้นนะไปเช็คขั้นตอนอาจจะยากหน่อยแต่สะใจที่เราไม่ถูกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะฮะ
อ
มันจะได้ความรู้สึกตรงนี้
เก่ง
อ่าฮะ
อืม
เก่งสิก็กูโดนมาเยอะ
เก่ง
เขาเก่งแต่คุณจำ
ครับผมจำ
ครับผม ฮะ
อย่าพลาด
เฮ้ยผมไม่พลาดผมตะเวนซื้อตามร้าน
ใช่
โอเค
ครับผม
ไม่ใช่ตูมาเก่งอันเนี้ยจำ
อ่า
เราเลิกทำได้แล้วนะ
โหเป็นทีมด้วย
โอ้อ้วนเลยอ้วนเลย
อ่า
พี่ชาว
เป็นไงน้อง
ใจลายมากนะ
นี่ ทำไมจ๊ะอ๋อลดหุ่นอยู่
คุณเอามา เออคุณ คุณได้กินสมใจแล้วนะฮะ
นี่เป็นไงได้ไหม
นี่
อืมอร่อยเลย
ใช่ไหม
เป็นไง อร่อยสิ
เออหวานทอง
อร่อยสิ อร่อยสิ ของฟรีไม่ต้องเสียเป็นพันน่ะ
เป็นพัน
คนอะไรวะเป็นถึงพระเอก
หนามทุเรียนยังไม่ได้โดนเลยเนี่ย
คนอะไรวะเป็นถึงพระเอกโดนโกงทุเรียนกูงงไปหมดเลย
ใช่ ปวดหัวมากเลย
ขอบคุณพี่เชานะคะที่ไปหลอกทุเรียนโจรมาให้เราค่ะ
ไม่มีปัญหาครับ นะยังไงใครที่ติดตามแฉเมื่อเช้านี้เราช่วยจับโจรกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ได้
นะครับอย่าลืมนะฮะมีเพจปลอมนะครับ
ใช่
มาเอาเงินพวกเราไปนะฮะ
ซึ่งโจรอยู่นี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวคุณ
ไม่ใช่